สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูเหรียญหล่อกันเนาะ แต่เหรียญหล่อดูเหมือนว่าจะมีข้อกังขานะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินเหรียญนี้นะจะมีข้อกังขาอยู่นิดนึงแต่ว่าเป็นเหรียญแท้นะ เป็นเหรียญแท้แต่ว่าไม่ถึงปี จากที่ผมอ่านอายุแล้วไม่ถึงปี 2460 นะ ผมอ่านอายุได้ประมาณปี 2475 80 นะ 80 ประมาณนั้นนะ 2475 80 นะ ก็เลยไปหาดูนะครับไปหาดูว่ามีเกจิท่านใด ที่สร้างหลวงพ่อเงินปี 2475 80 บ้างไหมก็ปรากฏว่าไปตรงกับปีการสร้าง ไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะครับก็คือจากการอ่านอายุของผมก็ปี 2475 2480 ประมาณนั้นนะแต่ว่าประวัติหลวงพ่อชุ่มที่สร้างรูปหล่อของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ย ท่านสร้างเมื่อปี 2480 ถึง 2484 นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ผมก็เลยเอะใจว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่หลวงพ่อชุ่มสร้างหรือเปล่าแต่ก็ปรากฏว่าเข้าไปหาเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อชุ่มปลุกเสกหลวงพ่อชุ่มสร้างเนี่ย มีปรากฏอยู่เหรียญเดียวเองนะในเว็บไซต์อ่ะผมไม่ได้หาละเอียดนะครับแต่ว่า หาแบบหน้าที่เขาขึ้นฟีดหลักๆนะครับก็เลยมีโผล่มาองค์เดียวก็เป็นหลวงพ่อชุ่มปลุกเสกนะ ก็มีเว็บไซต์หลักเว็บไซต์หนึ่งที่เขาเอาลงนะครับ ผมก็เลยมีความเชื่อว่าเหรียญนี้ก็คือเหรียญหล่อหลวงพ่อชุ่ม วัดท้ายน้ำสร้างขึ้นมาหลวงพ่อเงินนะ ผมพิจารณาดูแล้วว่าเป็นปี 2460 ไหมไม่ใช่นะครับเพราะว่า ดูจากรายละเอียดแล้วเนาะดูจากรายละเอียดแล้วเขามีความแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าดูเพลินๆแบบเนี้ยก็จะเป็น เหรียญหล่อจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับดูเผินๆจะใช่นะครับแต่ว่าดูลงรายละเอียดแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นพระแท้นะครับแต่ว่าเขาสร้างประมาณปี 2475-80 นะซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับปีการสร้างของหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำนะครับแต่ว่า หลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำเนี่ย ท่านจะโด่งดังเรื่อง รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำปี 2485 นะซึ่งใต้ฐานก็จะมีต่อโค้ดเป็นชอช้างใช่ไหมครับสำหรับหลวงพ่อชุ่มแต่องค์นี้ก็ไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ ไม่มีอะไรบอกเลยแต่ว่าความแตกต่างก็มีอยู่บ้างอยู่หลายจุดนะครับ ครับผม ขออนุญาตซูมนะขออนุญาตซูมคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่นำพระมาวิเคราะห์ร่วมกันกันแล้วกันนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเหรียญเนี้ยแท้นะครับแต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อเงินนะไม่ทันหลวงพ่อเงินนะ ครับผมอันดับแรกที่มีความแตกต่างกับหลวงพ่อเงินที่เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อเงินท่านได้สร้างเอาไว้เนาะ อันดับแรกนะครับมาดูที่หูก่อนเลยนะไล่ตั้งแต่บนลงมานะหูก็จะเป็นอย่างนี้นะ หูเขาจะแบบมีความกว้างกว่านะครับ หูตรงนี้นะ ขนาดของหูมีจะความกว้างกว่าแล้วก็เขาจะมีลักษณะแบนกว่าแบบนี้นะ แบบนี้นะ อันนี้คือความแตกต่างอันดับแรกเลยนะ ไล่ตั้งแต่หูเนี่ยนะ ถามว่า3เม็ดมีเม็ดไข่ปลา3เม็ดตรงนี้เหมือนกันไหมมีเหมือนกันแต่ขนาดที่ ความแตกต่างก็คือความกว้างของหูนะครับความกว้างของหูเนี่ยนะคืออันดับความแตกต่างอันดับแรกความหนาของ หูเหรียญนะครับ ของหลวงพ่อเงินนี่จะมีความหนากว่ากันอยู่เนาะ แตกต่างกันกับองค์ที่เป็นเนื้อหน้าที่ผมเคยทำคลิปให้ทุกท่านดูกันนะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ ลักษณะของ หูนะครับนี่ถ้าเป็นของดั้งเดิมของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเขาจะมีขนาดประมาณนี้นะครับขนาดประมาณนี้เนาะ ที่เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่านบางคลานท่านได้สร้างไว้อะหูเขาจะประมาณนี้นะความกว้างนะ แล้วก็เขาจะมีความหนานะครับสำหรับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ท่านได้สร้างเอาไว้เนาะแต่องค์นี้นะครับองค์นี้เขาจะมีความกว้างมากกว่านะแบบนี้นะแล้วก็จะมีความบางมากกว่าแบบนี้นะ อันนี้อันดับแรกนะที่มีความแตกต่างนะอันดับสองนะครับปากปิงนะครับอันดับสองนี่ปากปิงนะ นี่ปากปิงเขาจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะครับ ปากปิงเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับซึ่งปากปิงแบบนี้ก็จะไปตรง กับองค์ที่อยู่ในเว็บไซต์หนึ่งซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายพระหลักนะครับขายพระหลักเนาะ ไม่ใช่เป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งนะน่าจะเป็นเว็บไซต์รองนะครับ เป็นเว็บไซต์ประมูลทั่วๆไปนะ เขาจะมีแบบนี้นะครับปากปิงเขาจะตรงนะปากปิงเขาจะตรงนะแต่องค์ที่ เป็นของหลวงพ่อเงินที่ท่านได้สร้างเอาไว้ปากปิงเขาจะไม่ตรงนะปากปิงเขาจะเป็นโค้งๆแบบเนี้ย เป็นโค้งๆแบบเนี้ยนี่คือความแตกต่างนะ ครับผมมาดูหน้านะครับมาดูหน้าของหลวงพ่อเงินนะครับ มาดูหน้าหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับองค์นี้น่าจะ มีความละไม้คล้ายกันก็จริงนะครับตรงขมับก็ตอบเข้าไปตรง มุมปากด้านซ้ายขององค์พระก็จะมีความลึกอยู่เหมือนกันแต่ว่าความลึกนั้นไม่ถึงนะครับ นี่นะความลึกเขาจะไม่ถึงของดั้งเดิมที่หลวงพ่อเงินได้สร้างเอาไว้นะครับนี่เนาะ มีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็จะ สลับส่องนะสลับส่องระหว่าง หลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินที่ท่านได้สร้างเอาไว้เนาะมุมปากนะครับมุมปากเห็นไหม มุมปากเขาจะมีความลึกมากกว่าเยอะเลยนะ อันนี้ พูดถึงหน้านะขมับเขาก็มี ขมับที่ แคบตอบเข้าไปเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าหน้าของหลวงพ่อเงินเนี่ยจะเล็กกว่านะ หน้าของหลวงพ่อเงินเนี่ยจะเล็กกว่านะ ดวงตานะครับดวงตานะ ดวงตาหลวงพ่อเงินเนี่ย จะมีดวงตาข้างหนึ่งที่เป็นรูปวงกลมแล้วก็มีดวงตาข้างหนึ่งเป็นรูปรีอ๋อ คลิปที่แล้วผมพูดผิด <laughs> ดวงตาด้านขวาขององค์พระเนี่ยเขาจะเป็นรีนะ ดวงตาด้านขวาขององค์พระจะเป็นรีดวงตาด้านซ้ายขององค์พระเขาจะกลมแบบนี้นะ อันนี้คือตามมาตรฐานทั่วๆไปที่เราท่านได้ศึกษาร่ำเรียนกันมานะแต่องค์ที่ผมจะมาทำคลิปในวันนี้ก็คือ เขารีทั้งสองด้านเลยเนาะเขารีทั้งสองด้านแบบนี้เนาะ ประมาณนี้นะส่วนริ้วจีวรอะไรก็มีความละไม้คล้ายกันทั้งหมดนะครับริ้วจีวรการวางขา ขอบเหรียญด้านในนะขอบเหรียญด้านในก็มีเส้นที่ แทงทะแยงเข้าไปชนกับหน้าแข้งขององค์หลวงพ่ออยู่แบบนี้นะก็คล้ายๆกับหลวงพ่อเงินเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมทั่วๆไปเพียงแต่ว่า ขนาดนะครับขนาดรู้สึกว่าจะขนาดจะเคืองกว่านิดนึงนะครับถ้าเทียบกันแบบนี้นะ นี่นะ ขนาดจะมีความแตกต่างและมีความเคืองกว่ากันนิดนึงนะครับผม เม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลาเนาะ เม็ดไข่ปลาก็มีความละไม้คล้ายกันอยู่เหมือนกันนะแบบนี้เนาะ นี่ ฉะนั้นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินองค์เนี้ยผมคาดว่าหลวงพ่อชุ่มปลุกเสกอย่างที่ในเว็บไซต์เขาลงเอาไว้จริงๆนั่นแหละครับเพราะว่าองค์ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยอย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือผมอ่านอายุได้ประมาณปี 2475 ถึง 2480 เนาะแต่ว่าประวัติการสร้างหลวงพ่อชุ่ม ของหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำเนี่ยเขาจะสร้างประมาณปี 2480 ถึง 2484 นะซึ่ง เหรียญหล่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่หลวงพ่อชุ่มได้สร้างเอาไว้เนี่ยก็จะมีได้รับความนิยมมากๆอยู่เหมือนกันในยุคปัจจุบันนะครับก็เห็นเขาบอกว่า องค์ที่สวยๆเขาเล่นกันเป็นแสนนะครับองค์ที่สวยๆเขาเล่นเป็นแสนนะ แต่ว่าประวัติการสร้างเหรียญหล่อของหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำเนี่ย ผมเข้าไปดูแล้ว เขาพูดแต่ถึงแต่รูปหล่อเขาไม่พูดถึงเหรียญหล่อเลยนะแต่เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันถ้า เกจิท่านใดก็ตามที่สร้างรูปเหมือนนะครับสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัด วัดบางคลานเนี่ยเขามักจะสร้างควบคู่กันไปทั้ง3ชนิดนะครับก็คือรูปหล่อเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่แล้วก็เหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็กแต่ว่า หลวงพ่อชุ่ม ท่านได้สร้าง ที่มีชื่อเสียงก็คือรูปหล่อนะครับรูปหล่อ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหลวงพ่อชุ่มปลุกเสกนะก็ดังแค่รุ่นเดียวนะครับดังแค่แบบชนิดเดียวก็คือรูปหล่อเพียงแต่ว่าเหรียญหล่อทั้งสองชนิดก็คือพิมพ์จอบใหญ่พิมพ์จอบเล็กเนี่ย ไม่มีชื่อนะไม่มีชื่อใน ไม่มีชื่อในอันนี้เลยเนาะไม่มีชื่อในทำเนียบ สำหรับคนเล่นพระเลยนะ แบบนี้นะครับเนาะ ฉะนั้น การทำคลิปของผมวันนี้ก็ทำคลิปเพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้กันก็แล้วกันเนาะเพราะเพื่อวิเคราะห์ทำเพื่อวิเคราะห์ว่าเอ๊ะตกลงหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำเนี่ยท่านได้สร้างเหรียญเอาไว้หรือเปล่านะ ท่านได้สร้างเหรียญจอบใหญ่เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่าเฉดเนื้อนะครับเฉดเนื้อก็ไปตรงกับหลวงพ่อชุ่มนะครับ เฉดเนื้อมีความจัดจ้านอยู่พอสมควรเนื่องจากคาดว่าหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำเนี่ยเป็นเนื้อชนิดที่ว่าเป็นทองผสมนะครับตอนที่แรกผมได้มาผมก็เข้าใจผิดว่าเป็น หลวงพ่อเงินของดั้งเดิมของหลวงพ่อเงินนะแต่ว่าปรากฏว่าวันนี้เอามาตรวจสอบดูจริงๆเอ้าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แต่ว่าเป็นพระแท้นะครับ พระสร้างมาปีลึกมากๆเลยก็คือประมาณปี 2475 2480 เนาะ แต่ทีนี้ จะไปหาอาจารย์นี้ก็จะไปหาอาจารย์ผู้สร้างนี่บางทีก็ยากเหมือนกันพอดีไปเปิด เข้าไปเปิดในเว็บไซต์หนึ่งซึ่งเป็นเว็บไซต์ประมูลพระนะครับที่เป็นเว็บไซต์หลักๆนะครับ ก็ เป็นเว็บไซต์ที่ เชื่อถือได้อยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะเขาลงไว้ว่าเป็นหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำนะครับแต่ก็ลงเห็นลงแค่องค์เดียวนะครับ องค์นั้นก็มีความ มีแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ตรงกับองค์ที่อยู่ในมือของผมอย่างที่รายละเอียดที่บอกไปข้างต้นนะครับขออนุญาตย้ำเนาะขออนุญาตย้ำวิธีการ สังเกต เหรียญลักษณะแบบนี้นะผมโดยส่วนตัวผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อชุ่มเหมือนกันนะเพราะว่าปีการสร้างมีความใกล้เคียง กับ อายุของวัสดุที่ผมได้คำนวณเอาไว้นะก็คือปี 2475 ปี 2480 นะประมาณนั้นนะบวกลบก็ ไม่น่าจะเกิน10 ปีแต่ว่า 2480 นี่ 2484 นี่เป็นไปได้ไหมผมว่าเหรียญนี้สร้างมาก่อนอย่างนี้นะประมาณ 2475 นั่นแหละสร้างมาก่อนด้วยซ้ำไปนะ ฉะนั้นคาดว่าถ้าเกิดหลวงพ่อชุ่มได้สร้าง เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเอาไว้จริงๆเนี่ยน่าจะสร้างก่อนพระรูปหล่อนะครับน่าจะสร้างก่อนพระรูปหล่อนะครับสำหรับ หลวงพ่อเงินที่หลวงปู่ชุ่มได้สร้างและก็ปลุกเสกเอาไว้เนาะอันดับแรกที่มีความแตกต่างกันเนาะระหว่าง เหรียญที่ อยู่ในมือของผมนี่กับเหรียญที่ทันหลวงพ่อเงินท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะก็คือหูเหรียญแบบนี้นะเขาจะมีความกว้างอยู่นิดนึงนะครับมีความกว้างอยู่นิดนึงนะมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ นี่นะมองเห็นด้วยตาเปล่าเขาจะมีความกว้างอยู่นะครับ นี่นะ อันนี้ขนาดที่ หลวงพ่อเงินท่านได้ปลุกเสกเอาไว้นะครับขนาดหูก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่า องค์ที่คาดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อชุ่มปลุกเสก หูเหรียญเขาจะมีหนาประมาณกว้างประมาณนี้นะ ความหนานะครับความหนาของหูเหรียญก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับ รุ่นที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะเขาจะความหนาเขาจะหนากว่าแบบนี้เนาะ ความหนาเขาจะหนากว่าแบบนี้นี่นะแต่ว่าเป็นเหรียญที่คาดว่าหลวงพ่อชุ่มปลุกเสกความหนาเขาจะ บางลงไปนิดนึงนะเขาจะบางกว่ากันนิดนึงนะแบบประมาณนี้เนาะ ส่วนปากปิงนะครับปากปิงเนี่ยเนาะ ปากปิงนี่ เหรียญที่คาดว่าเป็นหลวงพ่อชุ่มท่านได้สร้างเอาไว้ปากปิงแนวของปากปิงเขาจะตรงนะครับ แนวของปากปิงเขาจะตรงเนาะ นี่แนวปากปิงเขาจะตรงแบบนี้นะ แนวปากปิงเขาจะตรงแบบนี้นะ แต่ว่าของหลวงพ่อเงินท่าน ได้ทำเอาไว้เนี่ย ปากปิงแนวเขาจะเป็นแนวโค้งแบบนี้นะเป็นแนวโค้งๆเขาจะไม่เป็นแนวตรงนะอันนี้คือความแตกต่างนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นหลังเรียบเหมือนกันนะครับเป็นหลังเรียบแบบเหมือนกันแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ แต่ถามว่าเก๊ไหมไม่เก๊นะครับพระองค์นี้ ที่ผมเห็นพระเก๊หลวงพ่อเงินส่วนใหญ่ที่ท่านที่ปีลึกๆสุดที่ผม ไปเจอ พระหลวงพ่อเงินเก๊ที่มีปีลึกสุดนี้ปี 2500 นะครับหลัง 2500 นะ 2515 ได้ไหม ได้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยมีการสร้างของเก๊มาประมาณนานมากแล้วนะครับประมาณปี 2515 ก็มีของเก๊แล้วนะสำหรับรูปหล่อของหลวงพ่อเงิน แต่ว่า เหรียญนี้ที่มาทำคลิปในวันนี้เขามีอายุ ย้อนลงไปลึกอยู่ถึงประมาณปี 2475 2480 นะซึ่งเป็นเหรียญที่น่าใช้น่าบูชามากๆอีกเหรียญหนึ่งถ้าระบุและ ระบุ ที่มาอาจารย์ที่สร้างได้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่น่าใช้น่าบูชาอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม แต่โดยส่วนตัวผมก็เชื่อเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์นั้นนะครับ เว็บไซต์ที่เป็น สมัยก่อนเขาบอกเว็บไซต์อันดับหนึ่งของประเทศ เว็บไซต์พระเครื่องอันดับหนึ่งของประเทศนะ เป็นเว็บไซต์ประมูลนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเว็บไซต์กันแล้วกันเนาะ เขาก็ลงไว้เป็นหลวงพ่อชุ่มปลุกเสกเหมือนกันเนาะ ผมก็เชื่อเช่นนั้นเหมือนกันว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อชุ่มปลุกเสก มาดูรอยตะไบนะครับ พูดถึงนะ รอยตะไบนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะ รอยตะไบนี่เขามีความถี่นะ เขามีความถี่กว่านะ รอยตะไบเนี่ยเขามีความถี่กว่า แล้วรอยตะไบเนี่ยก็ไปตรงกับหลวงพ่อชุ่มเลยนะครับ ยกเว้นข้างหลังนี้นะ ยกเว้นข้างหลังนี้เขา เอาไปแปรสภาพไปทำตะไบทีหลังนะ รอยตะไบเลยไปตรงกับรอยตะไบตรงนี้ก็เลยไปตรงกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ยุคแรกเริ่มนะยุคแรกนะ รอยตะไบเนี่ยคือรอยตะไบนี่ก็คือเขาทำใส่ไปครั้งทีหลังนะ เพราะว่าเหรียญนี้ดั้งเดิมเขา จะไม่มีรอยตะไบนะเพราะว่าทำไมเขาบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่าไม่มีรอยตะไบเพราะว่าเหรียญนี้เขาไม่มีกะไม่มีเนื้อเกินไม่มีเนื้อปิ้นอะไรเลยนะครับเขามีแต่ว่าเขามีรอยตะไบฉะนั้นหมายความว่ารอยตะไบเนี่ย เป็นรอยตะไบที่ทำลงไปในทีหลังนะในชั้นหลังนะแต่เหรียญนี้เหรียญแท้นะ แต่รอยตะไบ ของแท้ของแท้ของเหรียญจริงๆก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะ อยู่บริเวณใต้ฐานนี้นะท่านเห็นกันไหม ท่านเห็นกันไหม ตายเลย นี่ครับรอยตะไบอยู่บริเวณใต้ฐานนี้นะรอยตะไบเขาจะถี่กว่านะครับรอยตะไบเขาจะถี่กว่าของดั้งเดิมนะครับเนี่ยอยู่ตามขอบเหรียญก็ยังมีนิดนิดนิดนะครับรอยตะไบเขาจะถี่กว่าของหลวงพ่อเงินที่ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับแต่เหรียญเป็นเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ปีลึกเลยครับ 2475-80 เลยครับเป็นเหรียญที่น่าใช้น่าบูชามากๆโดยส่วนตัวผมก็คาดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อชุ่ม วัดท้ายน้ำท่านได้สร้างเอาไว้แล้วก็ปลุกเสกเอาไว้เนาะเหรียญนี้เนาะน่าใช้น่าบูชามากๆเลยแต่ท่านใดสนใจก็ไปหามาใช้หามาบูชากันได้นะเหรียญนี้ก็คือเหรียญแท้ปีลึกนะครับแต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะน่าจะเป็นนะครับคาดการไว้น่าจะเป็นหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำท่านได้ปลุกเสกนะครับเอาไว้นะสร้างแล้วก็ปลุกเสกเอาไว้แต่ท่านน่าจะต่อโค้ชชอช้างไว้ด้วยก็จะดีนะพูดถึงเขาจะเล่นง่ายกว่านะแต่พอ เหรียญนี้ไปอยู่กับบนแผงทั่วๆไปเนี่ยบางทีเขาจะย่อยแยกไม่ออกนะคนจำพิมพ์ไม่ได้จริงๆเขาจะแยกไม่ออกนะ ผมก็จำได้นิดๆหน่อยๆเหมือนกันถึงมีความเอะใจว่าเอ๊ะตกลงหน้าหลวงพ่อเงินทำไมใหญ่จังก็เลยเอามาตรวจสอบดูนะเอามาตรวจสอบดูก็ปรากฏว่าเอ้าเขามีความแตกต่างกันจริงๆนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่หลวงพ่อเงินท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่มน่าจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคหลังนะครับก็เลยไป ไปหาว่ายุคนั้นมีใครสร้างบ้างประมาณปี 2475 80 ก็ไปตรงกับหลวงพ่อชุ่มนะครับหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำ ก็ผมก็เลยระบุว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำ ประจวบกับนะครับประจวบกับไปเปิดอยู่ในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง ซึ่ง เป็นเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็นเว็บไซต์ประมูลพระเครื่องอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ก็เลย ไปตรงกันนะครับ ก็เลยผมก็เลย มีความเชื่อมั่น ระดับหนึ่งว่าเป็นหลวงพ่อเงิน ที่หลวงปู่ชุ่มวัดท้ายน้ำท่านได้ปลุกเสกและสร้างขึ้นมาเอาไว้เนาะ ครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้เอาพระยุคเก่านะครับเป็นพระยุคเก่าก่อนปี 2500 มาวิเคราะห์ร่วมกันนั่นก็คือ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน คาดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อชุ่มวัดท้ายน้ำท่านได้สร้างเอาไว้เนาะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้กันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ